ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาซื้อตั๋ว เหี่ยว 11 นะครับ ไม่ใช่เหี่ยว 11 ครับ เหี่ยว 420 นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหลายๆเรื่องที่อยู่บนโลกนี้โดยที่พวกเราไม่ได้สังเกตนะครับ อย่างเช่นเรื่องศาสนานะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเขาอยู่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลาม หรือไม่ก็ศาสนาคริสต์ แต่ไม่ใช่ครับ พวกคุณถูกนะหลอกลวงโดย ความรู้เหล่านั้นนะครับถึงแม้เรื่องบางอย่างจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าผมไม่เชื่อ หลายๆเรื่องบนเรื่องเนี้ยมันไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำครับอย่างเช่น จูนะครับคุณมีจูไหมครับ เห็นไหมครับเขายังไม่ตอบเพราะเขาไม่มีเพราะฉะนั้นผมจะมาชี้ทางสว่างให้พวกคุณ ว่าศาสนาของจริงอ่ะที่ต้องนับถือคือใครนะครับ ซึ่งศาสนาที่แท้จริงเราต้องนับถือคือไม้ดูดส้วมนะครับเพราะฉะนั้นไม้ดูดส้วมนั้นได้ช่วยเหลือเราในด้านการส้วมตันมามากนะครับการส้วมตันนั้นหมายถึงว่าการหมดทุนหมดต้นทุนและรอทุกๆอย่างมันกระจายออกมานะครับ ไม้ดูดส้วมได้ช่วยเราไว้ เพราะฉะนั้นใครมีไม้ดูดส้วมอยู่ที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าคุณนับถือสิ่งที่ถูกต้องครับ ไม้ดูดส้วมคือพระเจ้าไม้ดูดส้วมคือพระเจ้าไม้ดูดส้วมคือพระเจ้า นะครับซึ่งคำให้การของไม้ดูดส้วมมีอยู่เรื่องหนึ่งครับคือให้พวกเราเดินตามรถไฟครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอะไรรถไฟครับน้ำใช่ไหมครับ และน้ำคือชีวิต และเมื่อน้ำคือชีวิตรถไฟคือชีวิตเราจงเดินตามรถไฟ รถไฟคือชีวิต bitch แล้วก็หลังจากที่เราเดินตามรถไฟ อย่าลืม อ๋อโอ้ ไม่ใช่ครับซึ่งเราต้องอย่าลืมแกตลิงนะครับ เพื่อ ยิงนะครับ เราต้องยิงขึ้นไปบนฟ้าเมื่อเราอยู่บน รถไฟนะครับเพราะมันจะทำให้ทุกคนรู้นะครับว่าเรานับถือศาสนานี้นะครับ มันเป็นการแบบแนะนำให้คนอื่นแบบรู้ตรงกับเรา แล้วก็ ในศาสนาไม้ดูดส้วมนะครับ อยู่มามากกว่า80ปีแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ พ่อยังไม่บวชนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เริ่มรู้ใช่ไหมครับว่าไม้ดูดส้วมดีกับเราตั้งแต่ตอนไหนเพราะฉะนั้นผมจะเล่าเกี่ยวกับไม้ดูดส้วมเมื่อ80ปีที่แล้วให้ฟัง ไม้ดูดส้วม เมื่อ80ปีที่แล้วทำมาจากก้อนหินซึ่งก้อนหินนั้นเป็นก้อนหินที่ล้ำค่ามากจนขนาดคนทั่วไปไม่กล้าถือต้องโยนทิ้งไป และเมื่อก้อนหินนั้นกระเทาะลงพื้น มันจะไปรวมกับอันอื่นทำให้กลายเป็นกลุ่มก้อนเมื่อกลายเป็นกลุ่มก้อน จึงสามารถอุดตันเข้าไปในโถส้วมได้ หลังจากนั้นเมื่อก้อนหินอุดตันก็เริ่มมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเทรเวอร์ฟิลลิปเริ่มผลิตไม้ดูดส้วมรุ่นพิเศษ ซึ่งทำมาจากก้อนหินเหมือนกัน เมื่อก้อนหินมาเจอก้อนหินก็จะดูดก้อนหินเข้าไปหาก้อนหิน แล้วจากนั้นก็กลายเป็นก้อนหินที่แม่งโคตรก้อนหินเข้าใจไหมครับไอสัตว์กูเนี่ยแหละคือก้อนหิน สมองกูเนี่ยก้อนหิน เพราะฉะนั้น โอเค ขอให้ทุกคนไปซื้อไม้ดูดส้วมมาใช้นะครับ ซึ่งไม้ดูดส้วมเนี่ยแหละ คือสิ่งที่จะทำให้เราชี้สู่ทางสว่าง 101 นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวภาค 420 เนี่ยแหละครับ เป็นการสืบสวนที่อะไรหมายถึงว่าการ สั่งสอนนะครับ ไม่ใช่การสืบสวนพูดผิดได้ไงวะเนี่ย ซึ่งขอให้ทุกคนซื้อไม้ดูดส้วม ไม้ดูดส้วมคือพระเจ้าครับ ขอบคุณครับ